อ้าวเฮ้
ท่านนี้ไปไม่รอด แม้ถ้าวางอาวุธ ชีวิตของท่านยังมีอยู่
สีหนา ถ้าต้องการให้คนอย่างกูที่ก็ยอมแพ้ จะไม่มีการจับเป็นมีแต่การจับตายเท่านั้นเข้ามา
ทำให้พระองค์เสียราชครับ ต้องติดยัง เฮ้ยเฮ้ยเออ
ทรงได้โปรดพระทัยเย็นๆก่อนด้วยไหมคะ อย่าได้เอาชีวิตของเจ้าพี่ศรีโกศลเลย เรียกว่าสงสารหม่อมฉัน ที่กำลังตั้งครรภ์ จะมีบุตร ซึ่งเป็นสายเลือดของเจ้าพี่ศรีโกศลด้วยเถิด เราเป็นชีวิตของเจ้าพี่ด้วย นึกคือเห็นแก่หม่อมฉันหรือเด็กในท้องนะเพคะ
เจ้ากำลังจะมีลูก
ศรีสุดา เจ้ามาทำไม ของการศึกการสงคราม รู้ไหมว่ามันอันตราย
ก็บอกฉันเตือนเจ้าพี่แล้ว ทำไมไม่ฟังกันบ้าง
ศรีสุดา
เจ้าพี่เป็นอะไรไปอะหม่อมฉันจะอยู่ยังไงแล้วเพคะ ในลูกของเราล่ะจะอยู่ยังไง
ศรีโกศล
ไม่ขอโทษ
ท่านเห็นไหม ขนาดชีวิตลูกเมียของท่าน ยังรักชีวิตของท่าน ฉะนั้นท่านจึงคิดกบฏ ปลดแอกออกจากบ่าไม่รักชีวิตของตนเอง เอาเถอะ ข้าจะไว้ชีวิตสักครั้ง เพื่อเห็นแก่ลูกกับเมียของท่านก็แล้วกัน
ขอบพระทัยมากเลยเบคะ ผมฉันจะไม่ขอไม่ขอลืมพระคุณในครั้งนี้เลย ว่าโยนก ให้ชีวิตใหม่กับหม่อมฉันและเจ้าพี่ศรีโกศลเบคะ
อ๋อ ท่านคิดว่าข้าจะเชื่อใจเจ้า มันจะมีสิ่งใด เป็นเครื่องยืนยันว่าต่อไปในภายภาคหน้า
ใช่
แผ่นดินของโยธกา จะไม่ยกกองทัพ
สีหนา ข้าพเจ้าขอบไทยท่านมาก
เดี๋ยวจะหาตัว
ข้าพเจ้าขอให้สัจวาจา ว่าต่อไปนี้ผืนแผ่นดินโยธกา จะไม่คิดแข็งข้อ ต่อแผ่นดินโยนกอีกต่อไป ด้วยสัจวาจาของข้าพเจ้า
ท่านสัญญาต่อข้า ผู้เป็นกษัตริย์แห่งแผ่นดินโยนก ก็ดี เพราะฉะนั้น เราจะเปลี่ยนจากความแค้น เป็นความรักระหว่างพี่กับน้อง
ขอรับรางวัลโทษทีโทษที
ท่านกำลังจะมีลูก เราก็กำลังจะมีลูกเช่นเดียวกัน เพื่อเป็นการสานสัมพันธไมตรี อีกยี่สิบปีข้างหน้า ถ้าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด มีลูกหญิงแล้วก็ลูกชาย เราจะนำเด็กทั้งสองคน มาแต่งงานกันตกลงไหมสิ
ข้าพเจ้าตกลงขอบใจท่านมากสีหนา
เป็นความจริงเลยไหมคะ
อีกยี่สิบปีเราจะได้พบกัน ศรีสุดา
โชคดีของเราเหลือเกิน
ขอบใจเจ้ามากนะ ขอบใจมากน้องพี่
เราขอจับมือถือมั่นเรามา รักกันดีกว่า จงเลิกเข็นเลิกฆ่า เลิกการตามล่าคมคู่
เจ้าสีเอ๋ยสีสุดา โปรดเจรจา ขอร้อง ให้สองแผ่นดิน ปองดอง
แน่นอน
เพราะลูกที่ท้องมีอยู่
ใครมีลูกหญิง ลูกชาย ให้มัน กันไว้ ไม่ว่า ทั้งโยนก โยธกา จะได้ ไม่มา ต่อสู้
แม้มีลูกหญิง ลูกชาย เราก็มัน กันไว้ วันนี้ ครบกำหนด ยี่สิบปี ก็มาเข้า พิธี ทั้งคู่
ทั้งสองแผ่นดิน เคยเดือดเราเคยเป็นเลือดสีแดง ทั้งสองเมือง สองแห่ง ก็ จะร่วมแรง ก่อกู้
จะทำให้ผืน สองปัตภี นั้นกลาย เป็นสีชมพู
ขอบใจมากสิงหนา ข้าพเจ้าตกลงตามข้อสัญญาอีกยี่สิบปีเราจะได้พบกัน
เจอกันเจอกัน
ผมจะทูลลานะเพคะ
หายไวๆนะ
ไปเถอะศรีสุดา
ชมการแสดงกันต่อ
เชิญเสด็จเลยพี่ ห้าสิบปี จะสบายหรือเปล่า เฮ้ยไปดิอยู่ไหมอ่ะ เดินเสด็จกลับแอนฟิลด์ได้ ขอเดชะฝ่าบาท ตอนนี้สงครามสงบลงแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วพระองค์รีบกลับวังหลวงเถิดพระเจ้าค่ะองค์หญิงภรรยากำลังรอพระองค์อยู่
เพราะฉะนั้น หาทุกคน รับโยนก
เฮ้ย ขอกลับแล้ว ทางนี้ นี่ทางนี้
โอ้
งอนกูอีก
ชมการแสดงกันต่อครับ